สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ไกลเกินเลย ยายุวัฒนะนี้ไม่ได้อยู่ไกลเกินเลยไม่ต้องไปปีนเขาไม่ต้องไป เข้าป่าหาที่ไหน อยู่ในใจของแต่ละคน อยู่ใน ความปัญญาของแต่ละคนที่จะทำในสิ่งเหล่านั้นให้เกิด เป็นอายุวัฒนะของเราดังนั้นงานนี้ก็คิดว่าจะทำยังไงจะให้อยู่ยืนยาวจนวาระครบเก้าสิบเก้าปีเก้าเดือนเก้าวันของพ่อครู นะก็อีกไม่ไกลเกินนะเราจะทำยังไงให้ ให้ไปด้วยกันแล้วก็ให้มีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่ง ในกำลังทั้งกำลังกายและกำลังใจไปพร้อมกัน ใช่ โอ้เด็กแข็งแรง อ่าวันนี้กำลังดื่มกินยา วันนี้เราจะมาเดินมรรคองค์แปด <laughs> เราจะมาเดินมรรคองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติ สัมมาสมาธินะ เป็นร่วมมี วันที่สิบสามถึงสิบห้าที่สารีโศก
จะลาดยังเปลี่ยนเด้โจ๊กข้ามลาด อีกคนเดิน
เออ เออวันนี้นี่แหละนี่แหละ โอ้เนี่ยผู้นำแล้วได้พลังนะโดเดินนำริ้วเลย เดินนำริ้วเลยโอ้โหเดินนำริ้ว เนี่ยดูเนี่ยแปดสิบเท่าไหร่แล้วแปดสิบ
เก้าสิบค่ะท่าน
เก้าสิบแล้ว เก้าสิบปีเก้าสิบปี ใช่ เนี่ย ทำไมคนเขาบอกว่าโอ้ยทำแล้วจะมีอะไรไหมจะได้ตังค์ไหมจะได้ตังค์ไหม นี่แหละเออนี่แหละก็คือยอดเลยเยี่ยมกว่านะไม่ต้องไปกังวลว่าได้ตังค์มาแล้วได้ได้ตังค์มาแล้วก็ต้องไปซื้ออีกเหมือนกัน ก็ไปซื้อเข้ามาแล้วได้อะไรมา ก็ได้ผักนี้อุดมด้วยสารพิษอ้าว เดี๋ยวเราจะได้ชมนะหัวไชเท้านี่กี่วันกี่วัน
เทียมค่ะทางนั้น
หัวไชเท้านี่ใช้เวลากี่วันได้กิน
มาห้าสิบวัน
ห้าสิบวันได้กินห้าสิบวันเองเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง
ไม่สวย
เอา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 สีสวยด้วย
เขาบอกไม่กลัวเยอะแล้ว
ไม่ จะจะตัดให้ดูภาพ
อ่าวันนี้วันนี้อ่ามา โอ้โห เอา เอา เอาดับนะ เออโอ้โห แม่ วันนี้ ไม่ต้องไปเชียงรายไม่ต้องไปตากไปเพชรบูรณ์
ถ่ายแปลงด้วย
สาลีอโศกเราก็มี กะหล่ำนะบางละกำก็มีด้วย
ตัดทั้งสองหัว
มีบางละกำมีเอ่อ
ยอมหยิบยอมหยิบเขาดู
เนินมะปรางอ้าวโชว์ นี่โอ้โหผลงาน นี่สาลีอโศกเราสร้างอาหาร แล้ว อ่าโอ้โห เนี่ยชีวิตของเราง่ายมากเลยแค่เอากำลังเอาพลังของแต่ละคนมาร่วมรวมกันคนละไม้คนละมือ ตอนนี้ออกมาแล้วกิน กินแล้วไงกินกินไม่หมดแล้วจะทำไงอ๋อกินไม่หมดแล้วเดี๋ยวก็จะแปะแปะปันสุกอ่าจะแบ่งปันกัน
ชีวิตพออยู่พออยู่พอกิน เย้